หลังจากถักกระเป๋าไปหนึ่งใบก็ต้องบอกเลยว่าชอบเลย <laughs> ปกติป้าจะถักเส้นสองมิลไงพอมาถักเส้น หนึ่งจุดแปด มิลก็เลยรู้สึกว่าเออมันเบาสบายดีใช้กับเข็มโครเชต์เบอร์
นะ
สี่ทับศูนย์ หรือเบอร์ ห้าทับศูนย์ เดี๋ยววันนี้ป้าจะถักก้นกระเป๋าขึ้นอีกแต่ก้นกระเป๋าคลิปเต็มป้าก็ทำไว้ให้ดูแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ป้าจะถักแค่ไม่กี่แถวนะป้าก็กะขนาดก้นกระเป๋าที่ป้าต้องการไว้ประมาณเก้านิ้วกว่าๆป้าก็จะขึ้นต้นโซ่ที่ห้านิ้วครึ่งค่ะได้โซ่มาแล้วก็ถัก
ใบหนึ่ง ค่ะ
X ลง X ที่ติดกันเลยนะคะถักเป็น X ลงไปที่รูเดียวกัน สอง เอ็กซ์ ค่ะหรือถักเป็น
ค่ะ
V หนึ่งตัวนั่นแหละทุกคนแล้วก็ถัก X ไปจนถึงปลายอีกข้างหนึ่งนะคะพอมาถึงปลายอีกข้างหนึ่งเราก็จะลงเป็น
ค่ะ
V สอง V นะคะ สอง V ก็คือ สี่ เอ็กซ์ นั่นแหละลงที่หลักเดียวกันเลยค่ะหลักมุมให้ตัว X เนี่ยมันค่อยๆโค้งไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะเป็นการเพิ่มความบานด้านข้างของก้นกระเป๋าด้วยค่ะแทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านไปเลยแบบนี้เลยนะคะก็คือ single crochet นั่นแหละทุกคนลายคอทอหรือลาย X ค่ะครบสี่หลักก็จะได้ส่วนโค้งของก้นกระเป๋าส่วนหลักอื่นก็ถัก X ไปเลยค่ะพอมาถึงหลักมุมลงเพิ่มอีก สอง เอ็กซ์ นะคะตอนที่ขึ้นต้นเราขึ้นไว้ สอง เอ็กซ์ ลงเพิ่มอีก สอง เอ็กซ์ ก็จะรวมเป็น สี่ เอ็กซ์ พอดีค่ะจบแถวก็ดึงรอหอที่ X แรกนะคะแทงไปที่ X แรกแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแถวที่สองก็จะทำเป็น V สองหลักนะคะหลักแรกแล้วก็หลักที่สองก็คือลง V ทั้งสองหลักเลย V ก็คือลง X สองครั้งบนหลักเดียวกันค่ะก็จะได้มาแบบนี้นะคะ หนึ่ง V สอง V ส่วนหลักอื่นก็ถัก X ไปเลยค่ะถักไปจนถึงหลักมุมนะคะแล้วสี่หลักนี้นะคะก็จะลง V ทั้งหมดสี่หลักเลยค่ะถัก V ไปจนครบสี่หลักก็จะได้มาแบบนี้ค่ะก็จะได้ส่วนโค้งแถวที่สองส่วนทางตรงก็ถัก X ไปเลยค่ะถักมาจนถึงสองหลักสุดท้ายของแถวที่สองนะคะก็ลง V ไปทั้งสองหลักเลยค่ะแล้วก็ดึงรอหอจบแถวค่ะตอนที่ขึ้นต้นแถวเราลงไปแล้ว สอง V นะคะพอตอนจบลงอีก สอง V ก็ครบ สี่ V พอดีค่ะจบแถวก็ดึงรอหอที่ X หลักแรกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขึ้นแถวที่สามโซ่หนึ่งค่ะ แถวที่สามจะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง V นะคะถัก X ไปก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็ถัก V ครั้งหนึ่งก็จะได้ V มาตัวหนึ่งแล้วนะคะหลักต่อไปถัก X แล้วก็ถัก V ก็จะได้ V มาสองตัวค่ะวิธีขยายก็คือมุมของกระเป๋าทั้งสี่มุมอาจจะต้องมี V สองตัวทุกแถวเลยนะคะโดยหลักการขยายมันก็จะเหมือนกับเราขยายทรงกลมนั่นแหละทุกคนแต่ว่าอันนี้เราขยายเฉพาะตรงมุมสี่มุมแถวที่สามพอถักฝั่งขวาเป็น เอ็กซ์ วี แล้วใช่ไหมคะพอมาถักฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น วี เอ็กซ์ นะคะเอา V ขึ้นก่อนกระเป๋าสองข้างจะได้เท่าๆกันค่ะส่วนแถวที่สี่ก็จะเป็น
กระเป๋า
สอง เอ็กซ์ วี ฝั่งขวาพอมาถึงฝั่งซ้ายก็เป็น V สอง เอ็กซ์ แบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยคลิปนี้ป้าก็จะถักแค่แถวที่สามไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะส่วนใครอยากดูต่อก็กดที่รูปโปรไฟล์ป้าเข้ามาดูคลิปเต็มมันมีคลิปเต็มอยู่ข้างล่างป้าทำไว้หลายรอบแล้วค่ะก้นกระเป๋าทรงรีนะคะตราพาราคอตห้าร้อยกรัมเส้น
คลิปค่ะ เชือกล่ม
หนึ่งจุดแปด มิลถักง่ายสบายมือมีหลายสีให้เลือกราคาน่ารักถักแล้วจะติดใจสนใจสั่งที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้า